ผาจมเป็นจุด ชมวิวแห่งใหม่ของ แม่สายนี่เลยสวยงามนะ
วัดถ้ำผาจม หนึ่งในดินแดนมหัศจรรย์บนภูเขาที่มีตำนานหลายพันปีที่หลวงปู่มั่น เคยจาริกธุดงค์ เมื่อไปถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสถานที่สำคัญในการปฏิบัติธรรมและเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวตามวิถีพุทธนั่นคือวัดถ้ำผาจมจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหนึ่งในวัดที่ตั้งอยู่บนเทือกเขานางนอน พื้นที่ของวัดถ้ำผาจมเป็นหนึ่งในดินแดนมหัศจรรย์เนื่องจากเคยเป็นที่ธุดงค์กรรมฐานของพ่อแม่ครูอาจารย์สายปฏิปทาขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่มีความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดถ้ำผาจมมีถ้ำพญานาคทอดยาวไปถึงประเทศพม่ามีธรรมชาติที่ร่มรื่นทำให้วัดถ้ำผาจมได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่สัปปายะของนักปฏิบัติธรรมและผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวแบบวิถีพุทธภูมิประเทศของวัดถ้ำผาจมรายล้อมไปด้วยหินที่เรียงลดหลั่นกันไปมาเมื่อปีนขึ้นเขาสูงแต่กลับพบว่าตัวเราเองยืนอยู่ในที่ต่ำแวดล้อมด้วยหินผาที่ลดหลั่นกันเรียงไปมาอย่างน่าอัศจรรย์บนยอดผาสูงของภูเขาถ้ำผาจมหลวงพ่อวิชัยเขมิโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาจมได้เมตตาสร้างพระพุทธพิชิตมารประธานพรตั้งตระหง่านไปทางประเทศพม่าฝั่ง เมืองท่าขี้เหล็กบนยอดเขาสูงสุดซึ่งเป็นที่ตั้งของพระพุทธพิชิตมารประธานพรมองไปจะเห็นธรรมชาติที่สวยงามของยอดเขาถ้ำผาจมและวิวทิวทัศน์ของประเทศพม่าในมุมสูงที่เรียกว่า Bird Eye View ภายในวัดถ้ำผาจมมีสถานที่สำคัญซึ่งแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเช่นพิพิธภัณฑ์พระธาตุที่รวบ รวมพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธาตุอธิธาตุเกศาธาตุของพระอรหันตสาวกเมื่อเดินชมภายในวัดจะมีเรื่องราวสะท้อนความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นหลวงพ่อสายรุ้งและหลวงพ่อทองทิพย์เป็นพระพุทธรูปโบราณมีอายุหลายร้อยปีที่เกิดจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในอดีตการนอกจากนี้ยังมีถ้ำเย็นพญานาคที่ทอดยาวไปถึงประเทศพม่าเชื่อว่าหากเดินจากปากถ้ำเย็นพญานาคจะเดินทะลุถึงปลายทางที่เมืองสาวดีปัจจุบันหลวงพ่อวิชัยต้องนำกุญแจมาใส่กลอนอไว้เพื่อกันไม่ให้ผู้คนที่ไม่รู้เรื่องแอบเดินเข้าไปและเกิดอันตรายได้ในบริเวณถ้ำเย็นจึงมีขอบเขตที่จำกัดสำหรับผู้ต้องการเที่ยวชมและทำสมาธิวิปัสสนาในถ้ำเย็นพญานาค
ตอนนี้เราก็อยู่ ตรงพระใหญ่ วัดถ้ำผาจมจุดชมวิวพระใหญ่เนาะ ที่เราเห็นเพราะว่าคราวก่อนเราไป เทียวสกายวอล์กตรงดอยวาวตรงนู้นแล้วเราก็มองมาทางนี้เราก็จะเห็นพระใหญ่ก็เอ๊ะมาสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะปีที่แล้วมา ก็ยังไม่เห็น หรือไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้เนาะ สวยงามมาก แล้วตอนกลางคืนท่านจะเป็นแบบสีเขียว มรกต แบบสีหยกเลยเขียวมรกตเลยสวยสวยมาก ถ้ามองจากมุมสกายวอล์กตรงโน้นนะคะสกายวอล์กดอยวาว นี่ เงียบสงบ ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราไป ทางขวามือเราก็จะเห็น เขตแบ่ง แดน แบ่งชายแดน ไทยพม่า ก็คือ แม่น้ำที่กั้นระหว่าง ไทยพม่าก็คือแม่น้ำสาย นี่ ก็จะได้ยินเสียง เนี่ยแม่น้ำสาย ก็จะได้ยินเสียง ทางฝั่งพม่า สงกรานต์กันเนาะเขาเล่นสงกรานต์เปิดเพลงดังสนั่นหวั่นไหวบางบ้านก็ เปิดเพลงจีนมั่งเพลงสตริงมั่ง พม่าก็เจริญนะเนี่ยสกายวอล์กคนก็เยอะนะแต่สกายวอล์กแนะนำถ้ามาตอนหัวค่ำๆนะมันเขาจะเปิดไฟจะสวยกว่า ถ้าอย่างนี้ก็จะร้อนๆนิดนึง
บอกแปลตุ๊ดตุ๊ด <laughs> ประมาณ ตรงนี้เป็น
เก่านะ
จุดชมวิว ผาใหญ่นะครับ นี่ของถ้ำผาจมเป็นจุด
โอ้สวย
ชมวิวที่สวยงามใหม่แห่งใหม่ของ แม่สายนี่เลยสวยงามนะครับนี่ยิ่งกลางคืนยิ่งโอ้โหเห็นแสงสะท้อนสวยมาก
เนี่ยแม่กวนอิม มีเจ้าแม่กวนอิม
มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ข้างๆด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาสักการะกันคือเรื่องของเรื่องเนี่ย เราวันก่อนเรามาเดินสกายวอล์กตรงนี้นี่โหคนเพียบเลยตอนนี้ มาเดินสกายวอล์กตรงนี้นะครับ นั่นเขาเรียกว่าอะไรดอยวาวนะ แล้ว เราก็เห็น ตรงด้านหลังเนี่ยมีพระพุทธรูปมีแสงสวยงามกลางคืน
สวยเลยเนาะสีเขียว
เราก็เลยอยากมาดูนะวันนี้มีโอกาสก็เลยขับมาดู สวยงามมาก ตรงนั้นเป็นสกายวอล์กซูมเข้าไปดูนะ สกายวอล์ก ตรงนี้ นี่สกายวอล์ก
เป็นดินอยู่เลยเห็นไหม ถ้าเป็นแบบบ้านเราก็ ปูนกระเบื้องปูนั่นไปหมดแล้ว
ตรงนี้เป็นพม่านะ แผ่นดินพม่าเป็นบ้านเรือนของชาวพม่า ก็มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่นะ ฝั่งนี้เรียกฝั่งท่าขี้เหล็กเนาะ โอ้แม่น้ำสายแห้งเหือดเหมือนกันนะ
แห้งเลย
นะแห้งนะ
แห้งแล้วดูน้ำดูแบบ
คุณ
ไม่นี่เลยเมื่อก่อนน้ำใสสายน้ำไหล เดี๋ยวนี้
แบ่งเป็นแม่น้ำที่แบ่งเขตแดนระหว่างพม่ากับเรา
ไม่อย่างนี้ถ้าจะข้ามไปก็ข้ามไปได้เลยเนาะ
วันนี้ก็เดินข้ามได้เลยนะ
ก็เนี่ยเดินข้ามได้เห็นปะเดินไปทางนี้ได้เลย
โอ้ ตรงกลางมันอาจจะไม่ลึกด้วยซ้ำ
ไม่ลึกหรอกดูดิยังเห็นดินข้างบน
<laughs>
เราจะเลิก
นี่ตรงนั้นแคบมากเลย
เราคิดดูป้าแล้วเราจะไปข้ามด่านตรงนี้ทำไม
<laughs> เสียตังค์
แต่มันอาจจะเป็นบ้านอะไรของคนอื่น
แต่ฝั่งเราจะลงได้หรือเปล่า ได้แหละดูแล้ว โอ้ฝั่งโน้นเล่นน้ำมันเต็มเลยถนนเปียกแฉะแม่เลย เล่นกันจริงจัง
ยาวเลย ดูดิเพลงเขา
เพลงมันมาก
อันนั้นอะไรล่มป๊อกป๊อกป๊อก
ตรงนี้มีถ้ำนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดถ้ำผาจมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำไปดูอันนี้คือปากทางเข้าถ้ำ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในไปไหว้พระกันนะคะ ไปดูนะคะ
โอ้ สัตว์ดี
ไม่ทะลุ
ไม่ทะลุถึงกัน พระบรมสารีริกธาตุเหรอ ที่มีพระบรมสารีริกธาตุ ระหว่างที่เราเดินชมในถ้ำอยู่นี้นะครับ ก็ จะมีผู้มาปฏิบัติธรรมด้วยนะครับผมเราก็พยายาม เดินด้วยความ สงบนะครับผมแล้วก็ งดใช้เสียงนะครับ ในส่วนของที่นี่นะครับ ก็จะมีถ้ำ พญานาคถ้ำเย็นพญานาคนะครับผมที่เป็นที่กล่าวขานกันว่าสามารถเดิน
สุดทางแล้ว
ลงไปทะลุถึงหงสาวดีได้เลยนั่นเองนะครับ
เย็นมาก
แต่เดี๋ยวนี้มีการปิดไปแล้วนะครับเนื่องจาก
ออกแล้วสุดแล้ว
มีคนไปทดลองเยอะแล้วทางเจ้าหน้าที่ทางวัดเนี่ยก็ กลัวจะเกิดอันตรายนะครับ เลยปิดไปเลยนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณรอบวัดนะครับ ผมด้านนอกก็ดูสงบแล้วก็ สวยงามดีนะครับ ก็แวะออกมาชมกันได้นะครับ
นี่ทางขึ้น
ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นที่สามารถขึ้นไป
โอ้ อาจจะขึ้นทางนี้ก็ได้
จุดชมวิวได้นะครับ
ฮะ จริงดิเธอเจอแล้วเหรอ
ไปออกคาเฟ่นะครับตรงนี้นี่